พ่อแม่ไม่สูง แต่ลูกสามารถทำให้สูงได้นะครับ เรื่องของการ control growth hormone ของเด็กนะครับ เพื่อไม่ให้กระดูกมันปิด ในช่วงเวลาที่ควรจะปิดของเด็กปกติ เราสามารถยืดเวลาช่วงกระดูกปิดของเด็กออกไปได้อีก 2-3 ปีถึงแม้ว่ามันจะ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้งบประมาณนะครับ มันก็ต้องใช้เงินมากพอสมควรสำหรับ control เรื่องเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังเชื่อว่าถ้าเราสามารถเอาเด็กมาได้ตั้งแต่ 9 ขวบ เราเห็นเด็กตั้งแต่ก่อน 9 ขวบ แล้วก็เมื่อเริ่มมาอยู่กับเรา 9 ขวบไปเป็น boarding school แล้วก็ปรับทัศนคติพฤติกรรมไปนะครับ แล้วก็ control เรื่องของสรีระร่างกายให้ดีเนี่ย ผมเชื่อว่าภายในถ้าเราอดทนเพียงพอเนี่ยนะครับ จากนี้ไปเนี่ยนะครับภายในประมาณ 7 ปีไม่เกินนั้นเนี่ย เราจะมีผู้เล่นซึ่ง physical ไม่เสียเปรียบใครเลยในเอเชีย คือสูงใหญ่ ระบบฟิตเนสดีนะครับ มีทัศนคติในการเล่นฟุตบอลดี แล้วก็มี basic ในการเล่นฟุตบอล และเทคนิคในการเล่นฟุตบอลที่เป็นไปตามแท็กติกของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เพราะฉะนั้นนั่นคือเป้าหมายในการทำ academy ของบุรีรัมย์
อืดอืดล็อกอืดอืดอุ้ยเยี่ยมแต่เย็นเสียงดิใช้เสียงดิเฮ้ยจับไม่ได้เหี้ยสวย
ทำอะไร